คนดีรอด คนไม่ดี ก็มันเกิดจากกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำนะครับอย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ ถ้าเดินกลยุทธ์ทางการเมืองแม่นยำในยุทธศาสตร์ยึดหลักเหล่านี้ปรับคำตรีนำสิ่งใหม่นะฮะเรื่องคอมเพล็กซ์เรื่องของหวยลอตโต้เข้ามาโอ้โห อีกสิบปี อยู่ต่อไปพลเอกประยุทธ์จริงหรือไม่หุ้นส่วนคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับที่เริ่มมีการเก็บของออกจากบ้านตอนแรกก็บอกไม่เก็บตอนนี้เก็บละ นะฮะ และที่สำคัญอนุทินชาญวีรกูลก็บอกว่าผมไม่มีอะไรให้เก็บมีแต่ไม้จิ้มฟัน นะฮะอยู่กล่องเดียวไม่รู้จะเก็บทำไม นะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ได้พูดในหลายประเด็นนะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของของ การ ลงคะแนนเสียงก็แล้วกันใช่ไหมเป็นเรื่องของกลไกว่าใครจะรวมกับใครผมยังไม่รู้เลย ตอนนี้ก็รู้แต่เพียงว่ามี มีพรรคที่ได้คะแนนเสียงระดับหนึ่งกับสองเขาเขาอะไรล่ะ
จับมือกัน
เลือกกันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
รวมกันอยู่ก็ว่าไป นะมันขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามนี้อย่าไปสงสัยมากเลย
ถ้า อ่าถ้าเป็นไปตามกลไกทุกอย่างหมายถึงว่าถ้า
ค่ะ
ก็ใช่ดิ
เกิดผล
ก็ผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดมีนายกมาใหม่จริงๆนี่ท่านนายกใจหายไหมคะอยู่ตรงนี้มาแปดเก้าปีอะค่ะ
แน่ผมก็ถือว่าผมก็ทำดีที่สุดของผมแล้วล่ะมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมก็ทำไปเยอะเหมือนกัน นะ
อืม
เพราะนั้นถ้าได้รับการสานต่อหลายอย่างมันก็จะแก้ได้ใช่ไหมบางอย่างมันไม่ได้แก้ภายในภายในปีสองปีอยู่แล้ว เห็นว่าเราใช้เวลาตั้งแปดปีที่ผ่านมาที่เก้าปีที่ผ่านมาก็ทำได้เยอะพอควรนะแต่มันต้องทำต่อไง
อะไรที่ท่าน ค่ะอะไรที่ท่านนายกห่วงแล้วก็อยากให้เขาทำต่อทันที
ก็หลายอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นโครงการที่
รัฐบาลใหม่เข้ามาค่ะ
ที่วางไว้แล้วโดยเฉพาะในระดับอืมตามแผนงานต่างๆที่มีอยู่แล้วยุทธศาสตร์ชาติแผน อะไรต่างๆเหล่านี้นะของสภาพัฒน์นะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เกิดความต่อเนื่องไงตอนนี้ถ้ามันหยุด stop ตรงนี้มันก็จะมา เขาเรียกอะไรมันก็ไม่ไม่ไม่ยั่งยืนอ่ะ เราก็ห่วงแค่นี้แหละแต่ผมเข้าใจนะ ว่าพี่น้องประชาชนก็ต้องการนะแต่คราวนี้เราต้องมองในภาพใหญ่ด้วย ผมหลักการตรงนี้ในการทำงานของผมเพราะรัฐบาลใหม่ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลใหม่ผมไม่ไปก้าวล่วงท่าน
แต่แต่ท่านก็ยังไม่ประกาศวางมืออย่างชัดเจนนะฮะหรือว่าดูไปก่อน
ถ้าถึงเวลาผมก็ว่าผมเองอะตอนนี้ผมจะไปต้องไปตอบใครอะ
อืม
ทำไมอยากรู้มากมายนักเหรอ
คือมันจะได้ชัดเจน
ทำไมต้องชัดอะไรไม่ต้องชัดอ่ะ
ทำใจ จะได้
ก็ชัดอย่างเดียวผมไม่ไปยุ่งกับเขา
อืม
อย่างมันก็เป็นไป ตามสิ่งที่มันควรจะเป็นใช่ไหม หลายๆเรื่องก็สามารถทำได้เร็วขึ้นก็ต้องต้องชื่นชมนะท่าน คณะกรรมการกกตที่สัปดาห์ที่แล้วก็ ประกาศรับรองผลมาผมก็ดีใจผมก็นั่งลุ้นว่าเมื่อไหร่ผมจะได้เข้าไปรายงานตัวที่สภาได้ที วันจันทร์ผมก็ได้ไปแล้วใช่ไหม นะครับ
ขอบคุณค่ะยัง ไม่เก็บของเหรอคะเก็บของหรือยังคะที่กระทรวง
Have a good weekend ฮะ ไม่มีเดินเข้ามามีกล่องไม้จิ้มฟันอันเดียว
โอ้นะ
เออ ยังใช้ไม่หมดเลยอืม
ก็อันนี้เป็นเรื่องของกติกาเดิมอยู่แล้วนะ ถ้าถ้ามันน่าจะแก้ไขก็ต้องก็ต้องไปแก้กฎกระทรวงแก้อะไรพวกนี้มั้ง เป็นเรื่องของของมันเป็นมันเป็นระเบียบของระบบเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะดูแลผู้บัญชาเขาหรือดูแลเนี่ยมันเป็นมันเป็นกติกามาเดิม
อืม
ถ้าอยากเปลี่ยนก็เจอเขาเปลี่ยนไป นะผมก็พร้อมออก
ว่าอยู่ได้ในฐานะอดีตผบทบ
ตั้งแต่อดีตผบมาวันนี้นายกรัฐมนตรีก็หลายประเทศเขาดูแลกันอยู่นะ
อดีตนายก
มีหลายประเทศไหนเขาไล่ คนเก่าไว้ละ เขาก็มีรปภมีอะไรต่างดูแลต่อไอ้ประเทศไทยไม่ได้เลยต้องเข้าเกียร์แล้วแต่เนาะ
อืม เห็นทางเห็นทางฝั่ง
ผมก็เคารพกติกา
เห็นทางฝั่งเพื่อไทยก็เรียกร้องกดดันให้ออกจากบ้านหลวง
อ้าวก็ระเบียบเขาว่าไงเขาไปแก้ระเบียบเขาสิ วันนี้ผมก็อยู่เพราะว่าผมก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยผมด้วยเข้าใจไหมเล่า
อืมอืมค่ะ
บ้านผมก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่มันไม่ปลอดภัย
อืม
เออ
เหมือนเขายังไม่เข้าใจอะไรบางอย่างในเรื่องความมั่นคง
ก็ไม่รู้เขา ก็เรื่องของเขา
นายกยังห่วงว่า
เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ก็พูดถึงเรื่องของการรักษาความปลอดภัยว่าต้องอยู่ในบ้านทหารฝั่งเพื่อไทยก็บอกว่าให้ออกไปออกไปออกจากบ้านทหารเก็บของออกไปให้หมด ซึ่งตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุไว้ชัดเจนนะครับไม่มีคำว่ารัฐบาลรักษาการรัฐบาลจะทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ ปี หกสิบ ได้ยกคำว่ารักษาการออกไปจากรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วทำให้พลเอกรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มิใช่รัฐบาลรักษาการนั่นคือสิ่งที่เราควรรู้ นะครับประเด็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมเรียนไว้แล้วนะครับว่าเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญและเกมนี้มีการปลุกระดมเด็กและเยาวชน นะครับทั้งเสื้อแดงทั้งเสื้อส้มเตรียมลุกคือขึ้นมาบุกสภาและบุกทำเนียบรัฐบาลและเป้าหมายคราวนี้จะเล่นงานพลเอกประยุทธ์เหมือน กับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเคยเผชิญมาแล้ว นะฮะการล้อมสภาก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในปี หกสอง หกสาม นะฮะเผากรุงเทพ นะฮะเผาศาลากลางจังหวัดเกิดขึ้นมาแล้วในปี ห้าสาม สิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นมาหมดละ นะฮะประเด็นที่น่าสนใจ นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยัน ว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้ยังไม่ออกจากบ้านพัก ยังคงอยู่ในทำเนียบรัฐบาลแต่มีการเก็บของไว้บ้าง แต่จุดที่ทุกคนอยากรู้จะวางมือทางการเมืองหรือยัง พลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่ได้ตอบเรื่องนี้ นะครับว่าจะวางมือทางการเมืองหรือไม่แต่ประเด็นที่น่าสนใจว่าสิ่งที่เป็นห่วงและอยากจะให้ทำต่อคือยุทธศาสตร์ชาติของทางสภาพัฒน์ คือยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ที่มีรัฐบาลคือพลเอกประยุทธ์เป็นประธานนะที่มีสภาพัฒน์เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ รับผิดชอบโดยตรง นะหรือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่อยู่เหนือรัฐบาล สิ่งเหล่านี้ บอกให้รู้เลยว่านะฮะก็อาจารย์วันชัยสอนสิริก็มา โพสต์บนข้อความบอกรู้นะ มีคนกำลังพยายาม จะทำให้ฝ่ายที่แพ้ยับเยินเนี่ยกลับมาชนะอย่างเด็ดขาด ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะจะสามารถมีอิทธิพลมีกำลังจะเปลี่ยนแปลงในขนาดนั้นนะ นะฮะอาจารย์วันชัยก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครแต่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ก็กำลังล่ารายชื่อ นะครับเพื่อที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความว่าพิธานั้นมีคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ นะมีคุณสมบัติเป็นสสหรือไม่หลังจากที่ทำการถือครองหุ้นสื่อโดยมีคำพิพากษาของศาลที่พิธาไปฟ้องศาลขอให้เป็นผู้จัดการมรดกนะฮะซึ่งเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์นะฮะเพื่อครอบครอง หุ้น ไอ ที วี ซึ่งกลับกลายเป็นหุ้นสื่อและต่อมาเรืองไกรก็ไปร้องเรียนว่าไม่ใช่แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน หุ้น ซึ่งเป็นหุ้นมรดกเท่านั้นก็มีการซื้อเพิ่ม อีกนะฮะ สองหมื่น หุ้นก็เป็น สามหมื่น เข้าไปอีก สามหมื่น หุ้นก็เป็น สี่หมื่นสองพัน หุ้นนะนั่นคือสิ่งที่ที่เรืองไกรก็ไปร้องนะครับก็ไปร้องเรื่องของสมบัติที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไปชี้แจงต่อคณะกรรมการ ปราบปรามและทุจริตการเลือกตั้งนะนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่ประเด็นตอนนี้ พลเอกประยุทธ์ก็อยากจะให้สิ่งที่อยากทำก็คือจะให้ดำเนินการเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี อย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนไปก่อนหน้านี้คลิปตั้ง สี่ห้า คลิป สี่ ห้า หก เจ็ด วันอาทิตย์ที่แล้วนะผมบอกว่าการที่ไปเดินหลักยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่อยากจะทำโอเคสมมติรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ ไปทำมายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ย คือจะทำให้ประชาชนว้าวประชาชนดีใจโอ้ประยุทธ์ต้องอยู่ต่อ ผมหุ้นส่วนตอบผมหน่อยว่าคนจะรู้สึกแบบนี้ไหมโอเคสมมติพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อปั๊บ เอายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีมาทำทำถนนหนทางต่อไปเนี่ย นะฮะ หุ้นส่วนคิดว่าเฮ้ยไอเดียแบบนี้มันจะทำให้พลเอกประชาชนทั่วประเทศเนี่ยหรือประชาชนโดยส่วนใหญ่บอกว่าเฮ้ยพลเอกประยุทธ์ต้องอยู่ต่อนะไม่ต้องรอตั้งรัฐบาลก็ได้ หุ้นส่วนคิดว่ายังไงนั่นคือคำถามที่หนึ่ง แต่สำหรับผมบอกว่าแล้วเอามาทำไมเนี่ยเอาเงินมาจากไหนเอาเงินภาษีของประชาชนใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คืออยู่แล้วได้อะไรก็คืออยู่ก็ก็ไม่มีอะไรเพิ่ม ถ้าอยู่แล้วเฮ้ย หนึ่งปรับคำตรี สองทำคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ให้ลงทุน ห้าหก ภูมิภาคเลย สี่ห้า ภูมิภาคเนี่ยของไทยเหมือนนิคมอุตสาหกรรมทำคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่มโหฬารขึ้นมาเลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ให้ต่างชาติเข้าลงทุนแล้วหักเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไปให้กับ รัฐบาลเอาเงินส่วนนี้มาทำอะไรเอาแจกนักเรียนแจกเยาวชน นะให้เรียนหนังสือฟรีนะฮะให้ทุนเรียนด้วยคนแก่ไอ้พรรคนู้นมันบอก สามพัน สามพัน ให้ ห้าพัน ไปเลย เอาเงินส่วนนี้มาทำเรียกเก็บจากผู้ลงทุนเนี่ยใครอยากมาลงทุนก็ได้สหรัฐอเมริกาเวกงเวกัสฮ่องกงสิงคโปร์มาลงทุนให้หมด เอามาทั่วโลกเลยนะฮะแล้วก็แบ่งเป็นคอมเพล็กซ์ใหญ่ๆ แบ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวในต่างประเทศเขาก็จุกอยู่ที่เดียวไงเราก็กระจายทำให้เกิดความเจริญไปทั่วแล้วเอาเงินส่วนนี้ ให้กับเด็กให้กับคนแก่เหลืออีกทำไง เยียวยาประชาชนแจกประชาชนเหมือน ซาอุดิอาระเบียทำใช้หนี้ก่อนให้จบแจกประชาชนแจกประชาชนแจกประชาชนเงินมันเหลือไงแจกแจกแจก จะทำอะไรอีก อ๋อไม่ยากเลย ฮะ หวย หรือลอตโต้ นะเป็นหวยลอตโต้แบ่งเป็นสองลักษณะลักษณะที่หนึ่ง นะสิ่งที่ต้องทำคือปรับปรุงหวยในเกมเดิมที่มีอยู่ด้วยการทำเป็นดิจิตอลให้หมดลดต้นทุนให้เหลือครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อยคือไม่ต้องใช้กระดาษ ก็จะมีผลกำไรเข้าประเทศอะไรเห็นไหมมากขึ้น นะ ยังไม่พอเอาไปสร้างเกมใหม่ ไปสร้างเกมใหม่เหมือนสหรัฐอเมริกาเหมือนออสเตรเลียเลยทำยังไงให้เบอร์อะไรก็เลือกได้เลือกไปเลยเลือกไม่ได้ก็สะสมไว้สะสมไว้ใครถูกก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไป ก็สร้างอีกเกมหนึ่งขึ้นมาใช้ดิจิตอลให้หมด แล้วเงินเหล่านี้มาทำอะไรเอ้า กลับมาแจกประชาชนเพื่อทุนการศึกษาใช้หนี้โควิด สิบเก้า นะฮะช่วยเหลือเด็กคนชราคนพิการช่วยเหลือ ประชาชนที่ยากไร้ ถ้าเป็นแบบนี้ โอ้โหประยุทธ์อยู่ไปแล้วร้อยปีพันปี ประชาชนลดภาษีต่อมาก็ระดับต่อไปแจกไปแล้วนี่ก็ลดภาษีประชาชน ลดภาษีประชาชนจากเดิม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายแจกประชาชนไปเลย นะฮะถ้าเป็นแบบนี้หุ้นส่วนคิดว่าพลเอกประยุทธ์ควรอยู่ต่อไหมนะฮะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นถามว่าจนถึงขณะนี้พลเอกประยุทธ์ควรวางมือหรือยัง ผมก็ถามกลับเหมือนกันน่ะ วันนี้ไอ้พวกตั้งรัฐบาลเนี่ย มีเสียงพอหรือยังสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ถ้าเสียงไม่พอ ก็ตั้งไม่ได้ พลเอกประยุทธ์ก็วางมือไม่ได้เช่นกันสิ่งนี้เห็นไหมเกมมันบีบมันบีบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนอาจารย์วันชัยบอกว่ารู้นะจะมีคนทำผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันนะหุ้นส่วนคิดว่าเป็นใครฮะ ที่ทำแบบนี้ การเมืองมันลึกลับสลับซับซ้อน ในสหรัฐอเมริกาฝ่ายความมั่นคงสหรัฐอเมริกาเขายังบอกว่าการเมืองไทยมันซับซ้อนบางทีก็อ่านไม่ทัน นะฮะแต่สหรัฐอเมริกาก็มีความสัมพันธ์ด้านการทหารกับไทยเนี่ยมาหลายทศวรรษแต่ก็อยากให้ไทยเป็นประชาธิปไตยอยากให้ไทยมีเสถียรภาพทางการเมือง ไทยก็อยากให้สหรัฐอเมริกามีเสถียรภาพทางการเมืองมีเศรษฐกิจที่ดี นะฮะ พรรค เดโมแครตกับรีพับลิกันที่กำลังทะเลาะกันเสียงของฝ่ายบริหารมีน้อย กว่าฝ่ายค้าน ไทยก็อยากให้มีอย่างนั้นเหมือนกันความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาก็มีความสัมพันธ์กันยาวนานเหมือนกันหลายทศวรรษ ต่างคนต่างคิดได้ นะฮะสหรัฐอเมริกามีการให้ทุนกับพวก เอ็น จี โอ มาเล่นงานประเทศไทยประเทศไทยก็มีสิทธิ์ที่จะให้ทุนกับ เอ็น จี โอ ไปเล่นงานสหรัฐอเมริกาได้เหมือนกันเนี่ยสิ่งนี้มันทำได้หมดแหละแต่ผมเรียนว่าเกมในสถานการณ์ทางการเมืองจนถึงขณะนี้เนี่ย นะ หลักของมันเลยสามเจ็ดหกคือเสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง อาจารย์เจตโททวนิกนะฮะบอกว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย มีกับดักไว้เยอะแยะมีระเบิดไว้เยอะแยะเดินพลาดก็โดนทันทีถูก <laughs> อาจารย์เจตก็วางไว้ส่วนหนึ่งคุณมีชัยก็วางไว้ส่วนหนึ่งคนที่มาแก้ไขทีหลังอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตราเขาก็วางหลักๆเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองไว้เต็มไปหมด นะครับนั่นหมายความว่าคนดีรอด คนไม่ดี ก็มันเกิดจากกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำนะครับอย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ ถ้าเดินกลยุทธ์ทางการเมืองแม่นยำในยุทธศาสตร์ยึดหลักเหล่านี้ปรับคำตรีนำสิ่งใหม่นะฮะเรื่องคอมเพล็กซ์เรื่องของหวยลอตโต้เข้ามาโอ้โห อีกสิบปี อยู่ต่อไปพลเอกประยุทธ์จริงหรือไม่หุ้นส่วนคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะฮะขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน